สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้เราจะมาว่ากันเกี่ยวกับประเด็นนางงามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่ส่ง Super Thanks เข้ามาให้แอดมิน แล้วก็ทุกท่านที่ได้รับชมคลิปวิดีโอจะดูโฆษณาไม่ดูโฆษณา จะคอมเมนต์เข้ามาหรือไม่ไม่เป็นไรเลยจริงๆ แต่อยากให้คอมเมนต์เข้ามาเพราะอยากรู้ความคิดเห็นของทุกคนเลยนะคะ เอ่อเมื่อวานเมื่อวานบอสออกมาชี้แจงแล้วนะคะ กรณีสบายก็ปรากฏว่าหุ้นหุ้นยังร่วงอยู่ใช่ไหมหุ้นยังร่วงอยู่แต่ก็ร่วงในอัตราที่น้อยลงแล้ว แต่สบายรู้สึกสบายจะติดฟลอร์อีกเป็นวันที่สอง หรือยังไงเนี่ยค่ะนะซึ่งซึ่งแอดมินก็ต้องบอกนิดนึงว่าอย่างนี้นะคะว่าอย่างนี้เอ่อคือ บอสบอกว่าโครงการเนี้ย เนื่องจากที่แอดมินพูดไปแล้วว่าก่อนหน้านี้บอสพยายามจะหาหนทางให้ มีการซื้อผลิตภัณฑ์ของแกในแบบออฟไลน์ขึ้นมาด้วยออฟไลน์คือไม่ได้อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์หรือซื้อผ่านออนไลน์อะไรเพราะว่า แกรู้แหละก็ยังมีอีกหลายคนนะที่แบบใช้ออนไลน์ไม่เป็นอย่างนั้นมินเป็นต้นแกก็เลยบอกพยายามจะหาช่องทางออฟไลน์เพราะนี่มันคือกลุ่ม target ใหม่ๆแกรู้แล้วนี่ว่ายังมี target ใหม่ๆอีกเยอะแยะที่แกยังเจาะตลาดไปไม่ถึงอย่างตอนนั้นที่แกเรียก กามินกับแน็กมาไลฟ์สดคู่แกยอดขายปาเข้าไป เจ็ดแปด ล้านแสดงว่ายังมีกลุ่ม target ใหม่ๆอยู่นะคะที่แกยังเอื้อมไปไม่ถึง เพราะแกรู้ละแฟนคลับนางงามเริ่มซาละเริ่มซาคือซื้อน้ำพริกแกกินจนไม่รู้จะซื้อยังไงแล้วอะแกก็เลยไปไปร่วมกับสบายแกบอกว่าแกบอกว่างี้ ที่พวกเรากลัวกันอยู่ว่าหุ้นสบายมันลงแล้วที่แกเอาเงินผู้ถือหุ้นไปลงทุนด้วยเนี่ยจะทำให้แบบ ขาดทุนไปด้วยตัดเป็นยอดขาดทุนแกบอกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกัน เท่าที่แอดมินฟังจับประเด็นได้แกเหมือนกับบอกว่าจะไม่เอาไอ้ตัวเลขขาดทุนตรงนั้นอะมาลงในบัญชีนะ เหมือนแกบอกว่าจะไม่เอาตัวเลขขาดทุนตรงนั้นมาลงในบัญชีนะเหมือนกับแกซื้อหุ้นสบายไป สี่จุดสองห้า บาทหรือป่ะ สี่จุดสองห้า บาทแล้วตอนนี้หุ้นมันลงเหลืออยู่สองบาทกว่าๆมันเขาบอกคำนวณแล้วก็ขาดทุนไปหกสิบกว่าล้านบาท แกบอกเฮ้ยไอตัวเลขขาดทุนตรงนี้ไม่เอามาลงในบัญชีนะซึ่งแอดมินก็คิดว่าก็น่าจะไม่ควรลงแหละเพราะว่า หุ้นอ่ะมันมีขึ้นมีลงตลอดเวลาเข้าใจว่ามันมันจะมาลงยังไงอ่ะวันนี้ขึ้นวันนี้ดิ่งอะไรอย่างเงี้ยถูกป่ะแต่แกบอกว่า เอ่อไอ้ตู้ตัวเนี้ยเดี๋ยวจะกระจาย ไปตามอพาร์ตเมนต์ตามโรงงานตามอะไรที่แบบว่า คน คนอาจจะประสบความยากลำบากเล็กน้อยในการจะเดินไปเซเว่นหรืออะไรก็เอ้ยมีตู้ตรงนี้มาตั้งก็กดได้เลย นะคะและที่สำคัญเนี่ยแกจะเอาสินค้าแกอันแรกเข้าไปขายก่อนก็คือน้ำพริก เอ่อจริงๆถ้าน้ำพริกของแกน้ำพริกปลาสลิดซื้อใน TikTok หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าใช่ป่ะจากตอนเดิมที่แกขายสามร้อยยี่สิบเก้าแอดมินจำได้ตอนนี้เหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแกบอกแต่ถ้าซื้อในตู้อันพวกเนี้ยราคาจะเป็นสองร้อยกว่าบาทนะแอดมินจำไม่ได้แล้วสองร้อยเท่าไหร่แกบอกว่า ต้องต้องให้แกนิดนึงละกันเพราะว่า เอ่อคนที่ซื้อน้ำพริกใน TikTok อ่ะมันก็หลายวันกว่าจะได้ไง หลายวันกว่าจะได้แต่ถ้าซื้อไอ้น้ำพริกกดตรงตู้เนี้ยกดปุ๊บได้ปั๊บเลยก็เลยแพงแพงกว่าที่ขายใน TikTok แกบอกงี้ก็บอกว่าใครที่สนใจอยากจะเอาตู้ไปวางไว้ที่บ้านตัวเองหรือตรงไหนตัวเองก็คือเหมือนคล้ายๆกับไปเช่าแผงขายของอ่ะแกบอกมาติดต่อมาได้เลยตู้หนึ่งก็ประมาณ ห้าพัน บาทต่อเดือน ห้าพัน บาทต่อเดือนไม่ต้องเสียค่าดูแลบำรุงรักษานะเพราะว่าทางสบายอ่ะเขาจะให้บริการให้ ตู้หนึ่งค่าเช่า ห้าพัน บาทแล้วก็กินไฟประมาณพันบาทอ่ะมันจะมีตู้สองแบบคือตู้ที่แบบแช่ของเย็นได้กับตู้ที่แบบแช่ของ ปกติได้ถ้าตู้ที่แช่ของเย็นได้ก็จะแพงกว่านี้นิดนึงค่าไฟอ่ะนะก็อาจจะพันนิดๆอะไรอย่างเงี้ยแกบอกถูกมาก เอ่อหน้าที่แกตอนนี้ก็คือว่าแกรับหน้าที่เอาน้ำพริกปลาสลิดไปขายส่งให้กับทางสบายด้วยให้สบายจับยัดเข้าตู้ แกก็ประเมินงี้แกบอกว่า สิ้นปีนี้น่าจะขายไปได้หนึ่งแสนกระปุกอันนี้แกบอกว่าบอสบอกว่าก็แบบประเมินอย่างต่ำๆแล้วนะ ประเมินอย่างต่ำๆแล้วนะสิ้นปีน่าจะขายได้ประมาณหนึ่งแสนกระปุกเอ่อเนื่องจากมีตู้ของสบายบางตู้เนี่ยมันยัดได้เฉพาะไซส์ไซส์แบบกระป๋องน้ำอัดลมอย่างนั้นน่ะ แกก็เลยทำน้ำพริกปลาสลิดมาในรูปแบบใหม่ไซส์เหมือนไอ้โค้กแคนอย่างนั้นอ่ะเออเหมือนกระป๋องน้ำอัดลมเล็กๆก็จะขายหลักสิบ หลักสิบแกบอกมาว่างี้นะแกบอกว่า เออก็แบบอย่างอย่างไอ้ที่แกขายสองร้อยกว่าบาทอ่ะก็เหมือนกับเออก็เหมือนกับซื้อก็คิดซะว่าซื้อไปสี่ห้าคนแบ่งกันกินแต่มินพูดตรงๆเลยนะมินพูดตรงๆถ้าแกจะขาย เอาน้ำพริกปลาสลิดไปขายในตู้ในราคาสองร้อยกว่าบาทอ่ะ เออแอดมินว่ามันยังแพงไปอะค่ะเพราะว่าไอ้สังเกตมาไอ้ของที่ขายในตู้พวกนี้ส่วนใหญ่ราคามันจะหลักสิบทั้งนั้นอะแต่ถ้าพอขึ้นมาเป็นหลักสองร้อยกว่าบาทยุคนี้บางทีคนเขาก็ไม่ได้อยากจะซื้อก็จริงมี เอฟ ซี บางคนพูดในใน ใต้คอมเมนต์ของมินบอกว่าใต้โพสต์ของมินเขาบอกว่าน้ำพริกอะไปซื้อที่ตลาดถูกกว่านี้เยอะแล้วกินได้นานเออแอดมินก็เห็นด้วย แอดมินก็เห็นด้วยคือไอ้น้ำพริกสองร้อยกว่าบาทตู้อย่างนั้นนะถ้าจะไปขายนะต้องไปวางไว้ตรงอพาร์ตเมนต์แบบหรูๆคอนโดหรูๆเลยอะแต่ถ้าจะวางมาแบบ ตรงตู้ ในย่านชุมชนหรืออะไรมันต้องกดราคาให้ต่ำกว่านี้หรือทำแพ็กเกจเล็กกว่านี้ก็ได้ เออแกบอกว่าตอนนี้ตอนนี้ ก็เดี๋ยวจะมีแผนกระจายตู้ไปตามจังหวัดต่างๆด้วย พี ดี คนไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ แกบอกว่าตู้นี้เป็นนิมิตหมายใหม่ใครจะเอาอะไรมาใส่ขายก็ได้เลยนะแล้วแต่ไอเดียของแต่ละคนเลย เอ่ออย่างอิงฟ้าบอกอิงฟ้ามีการมาหารือกับแกแล้วนะว่าเดี๋ยวจะผลิตอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นผลิตภัณฑ์ของอิงฟ้าจริงๆแล้วใส่เข้าไป แกบอกว่า ไม่ขาดทุนหรอกไอ้โปรเจกต์เนี้ย เออเพราะว่าตอนเนี้ยไอ้ตู้ตู้อย่างเงี้ยเราเห็นมาไปญี่ปุ่นอ่ะเยอะมากเยอะมากแต่ว่าแต่ว่าญี่ปุ่นเขาก็เป็นเจ้าแห่งตู้พวกนี้อยู่แล้วเพราะเขาเป็นคนคิดคนแรกแล้วมั้งคะใช่ไหมแต่ในเมืองไทยสัดส่วนไอ้ตู้อย่างเงี้ยยังน้อยอยู่มากน้อยอยู่มากแกบอกติดตามไปละกันว่าเดี๋ยวแกจะมีสินค้าแปลกๆอะไรจับยัดเข้าไปในนี้ แกบอกมีแน่นอนมีแน่นอน แต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันเออแกบอกว่าไอ้ตู้อย่างเงี้ยเราต้องหาตำแหน่งวางดีๆคือไม่รู้กฎอะไรแอดมินก็จำไม่ได้ที่แกพูดแกบอกมันจะมีกฎบางอย่างอยู่คือห้ามตั้งใกล้เซเว่น ห้ามตั้งใกล้เซเว่นกี่เมตรอะไรก็ไม่รู้แหละเออแอดมินก็จำไม่ได้อ่ะ เอ่อตู้เนี้ยตามมุมมองของแอดมินแอดมินมีความรู้สึกว่าน้ำพริกที่แกจะใส่เข้าไปขายสองร้อยกว่าบาทแอดมินรู้สึกว่ายังแพงไป เพราะว่าไอ้ตู้ลักษณะเนี้ยหนึ่งคนที่จะมากดของกินในนั้นหนึ่งเป็นคนที่ไม่ได้เตรียมเงินเตรียมทองมาเยอะคือไม่ได้เตรียมต้องการที่จะซื้อน้ำพริกหรือว่าต้องการที่จะซื้ออะไรคือเหมือนกับเอ้ยอยู่ๆก็หิวขึ้นมาว่ะ อยู่ๆก็หิวขึ้นมาหรือไม่ก็เอ้ยอยู่ๆก็อยากกินน้ำขึ้นมาก็เลยไปกดดังนั้นของในนั้นมันต้องเป็นหลักสิบอะ เห็นเห็นน้ำกระป๋องที่ขายในนั้นก็ยี่สิบกว่าบาทอ่ะสามสิบกว่าบาทแค่นี้เองใช่ปะเหมือนกับ มันหิวกระทันหันกระหายน้ำกระทันหันแล้วก็ไปกดไงแต่ถ้าพอเป็นน้ำพริกปลาสลิดสองร้อยกว่าบาทแสดงว่าเขาต้องเตรียมเตรียมเงินมาซื้ออะถูกป่ะ อันนี้ก็เลยยังอดเป็นห่วงนิดนึงเกี่ยวกับบอสแต่อันนี้คิดว่า เอ่อตอนนี้ผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อของแกก็คือน้ำพริกแกก็เลยจับยัดไปก่อนแต่ในอนาคตอาจจะมีการปรับปรับสินค้าอย่างอื่นใส่เข้าไปก็ได้แกบอกว่าแกสนใจอยากทำพวกไอ้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากเลยแต่ทำแบบไซส์เล็กๆเพราะว่าบางทีทำเยอะไปคนเขาก็กินไม่หมดเอาไซส์เล็กๆกินกินพอให้หายอยากอะไรอย่างนี้ เออแกบอกเชื่อมั่นในแกหน่อยเออและไอ้มินก็บอกว่า เอ้ยงานงานที่แกแถลงวันนั้นอะคุณเชาจำคุณเชาได้ป่ะนายกสมาคมหุ้น วี ไอ หุ้นมูลค่าที่เน้นให้ถือยาวและโตไปเรื่อย คุณเชาไปร่วมงานด้วยคุณเชาบอกแกว่าไม่ขายยังไม่ขายเลยสักหุ้นยังเชื่อมั่นในตัวแกอยู่ บอสแพลมออกมาบอสบอกว่าจริงๆอะ ตอนนี้ให้ทีมวิศวกรของแกเขียนระบบอะไรเวลาแอดมินเดาว่าน่าจะเป็นระบบขายของแบบ Shopee Lazada แน่เลย แกบอกว่าเออระบบนี้เขียนนานนะสองปีกว่าจะเสร็จตอนนี้ก็ปาเข้ามาได้ประมาณ สี่ห้า เดือน ห้าหก เดือนละ แกบอกว่าไอ้ระบบอย่างเงี้ยมันเหมือนกับพวก Grab หรือ ไลน์ แมน หรืออะไรอย่างนี้แหละที่กว่าเขาจะประสบความสำเร็จอย่างนี้ขึ้นมาได้เขาก็ต้องเขียนระบบอันนี้มาประมาณปีสองปีอะไรอย่างนี้เหมือนกัน พอเขียนได้แล้วเนี่ยมันใช้ได้ทั่วโลกเลยอะไรประมาณเนี้ยแกบอกว่าของไทยเราก็จะมีแกทำอยู่ ไว้วางใจได้นะคะดังนั้นใครที่เป็นห่วงว่าเฮ้ยแกเอาเงินผู้ถือหุ้นไปซื้อหุ้นสบายแกบอกซื้อแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเอง จากทั้งหมดแค่เปอร์เซ็นต์เดียวแต่ว่าสบายเนี่ยใจเดียวคือแกซื้อหุ้นสบาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ร้อยกว่าล้านบาททางสบายก็เชื้อเชิญให้แกขึ้นมาเป็นผู้บริหารร่วมตัดสินใจด้วยต่างๆนานาซึ่งเมย์ก็คิดว่าดี เออแกพูดเหมือนกับว่าสบายอ่ะมีวัตถุดิบดีๆในมืออยู่แล้วคือตู้พวกนี้มัน import มาจากญี่ปุ่น แนวคิดอ่ะมันดีอยู่แล้วว่าเฮ้ยตู้อะไรไปวางตรงนั้นตรงนี้เพียงแต่ว่าการบริหารงานกลยุทธ์อะไรยังไม่ค่อยดีเดี๋ยวแกจะเข้ามาปรับให้ แต่แกไม่มีเวลาจะเข้ามาดูเต็มตัวนะแกจะมีตัวแทนของแกเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ เอ็ม จี ไอ เหมือนกันอะ มารับตำแหน่งแทน เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ เอ็ม จี ไอ เหมือนกันมารับตำแหน่งแทนแต่ตัวแกจะคอยดูอยู่ห่างๆเดี๋ยวแกเนี่ยแกบอกว่าเดี๋ยว เดือน เมษาหรือพฤษภาเนี่ยก็ต้องตามอิงฟ้าไปคอนเสิร์ตที่อเมริกาเดือนเต็มๆแล้วแล้วหลังจากนั้นก็ต้องไปเกาหลีอีกสองเดือนจับนางงามในสังกัดที่เข้าทีป๊อปได้เป็นโมหน้าใหม่ทุกคนเลยนะคะสองเดือน เอ่อแกบอกว่าอยากให้ดูละกันแกย้ำอย่างนี้แล้วนะไอ้ตู้นี้ตู้เงินตู้ทองตู้เงินตู้ทองเออ เราเราคิดว่าไอ้นี่คิดว่าก็ลองดูลองดูก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะว่าอย่างน้อยบางทีเราอาจจะเจออาชีพใหม่ๆที่แกนำเสนอมาก็ได้ ใช่ไหมเพราะแกบอกแล้วใครอยากมาเช่าตู้มาได้ ห้าพัน บาทต่อเดือนค่าไฟก็ประมาณ พัน บาทตีซะว่าอย่างนี้ แล้วคุณจะเอาของอะไรมาวางขายในนั้นก็แล้วแต่คุณเลยแล้วแต่การตั้งราคาเลยแกบอกมาว่าอย่างนี้นะคะ อ่ะก็เป็นอันเข้าใจกันนะหุ้นขึ้นหุ้นลงไม่มีผลอะไรกับการลงบัญชีของ เอ็ม จี ไอ เลยแอดมินก็ว่าไม่น่าจะมีผลหรอกเพราะว่าหุ้นมันขึ้นเป็นรายวันขึ้นลงเป็นรายวันจะลงบัญชียังไงอ่ะ เข้าใจใช่ป่ะโอเค แกบอกว่าอย่างน้อยๆแกก็ขายปลาสลิดน้ำพริกปลาสลิดให้กับสบายไปละหนึ่งแสนกระปุกขายส่ง ให้สบายจับยัดลงตู้นะคะ อ่ะลองดูโปรเจกต์นี้ของแกจะ work ไหมแต่มินคิดว่าก็น่าจะเป็นไปได้นะก็น่าจะเป็นไปได้เพราะแกบอกว่าจุดเด่นของแกอย่างนึงคือเดี๋ยวจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆน่ารักน่ารักมีภาพพรีเซนเตอร์ศิลปินในสังกัดแกลงไปในนั้นด้วย นะคะโอเควันนี้แอมขอลาไปก่อนนะคิดเห็นยังไงใส่ลงมาเลยนะจ๊ะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ